เรื่องของความยั่งยืนเป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องทำอย่างจริงจังและต่อเนื่อง บริษัทของเราได้นำรถ อี วี Truck เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบโลจิสติกส์เป็นหนึ่งในแผนงานยุทธศาสตร์ ห้า ปี โดยเป้าหมายสำคัญของเราคือการเป็นองค์กร Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ ปัจจุบันเราปรับมาใช้การขนส่งสินค้าด้วยพลังงานสะอาด รวมถึงเริ่มติดตั้งสถานีชาร์จไฟฟ้าในคลังสินค้าเพิ่มขึ้น เพื่อรองรับปริมาณงานในอนาคต การนำระบบขนส่งแบบ Green Transport มาใช้ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง สิบหก ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อคันต่อปี โฮมโปรเรามีความตั้งใจที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง เพื่อให้โลกใบนี้น่าอยู่อย่างยั่งยืน และเพื่อลูกหลานของพวกเราทุกคน